เก้าอี้ออกไปไกลๆตัวเอง ยืนให้เท่ๆขาไม่ต้องชิดกันมากนะเท้าอ่ะ ยืนให้เท้าอ่ะห่างเท่าหัวไหล่ อ่ะครูให้ยืมรีโมทเอาไปถือเป็นไมโครโฟน อ่ะถือขนาดข้างไหน เออ อ่ะทำท่าหล่อๆสิหายใจไป อย่าโกหก
อย่าโกหกฉัน
หายใจ
อย่าทำอย่างนั้
ลืมตาด้วยหายใจ
น หลอกลวงกันเธอนานจะได้อะไร
เออรอเรือมานะลูก
เมื่อเธอมีเขา
ดีหายใจ
อยู่เต็มหัวใจ
ดีครับ
อย่าทำร้ายโดยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน
หายใจเข้าลึกๆอ้าวสิ่งที่
สิ่งที่เธอทำมันรุนแร
ดีครับ
งแกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ
เอาใหม่นะ คำว่าใจสระไอ
หัวใจ
เออตอนนี้ สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงแกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ สันๆไปออกเป็นสระอามันก็เลยกลายเป็นใจ
ใจ
เออต้องใจเอาตรงสิ่งที่เธอทำมันรุนแรงนะร้องตรงนี้ใหม่นะ
ใจ สิ่งที่เธอ มันรุนแรง
อ่ะ
อย่าสิ่งที่เธอ
สิ่งที่เธอ
ทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ
อยู่ในเอาอยู่ในอีกแล้ว
อยู่ใน อยู่ใน
ทำไมอ่ะเราชอบไปร้องสระไอเป็นสระอา
หัวใจ อยู่ในหัวใจ
เอาใหม่เอาสิ่งที่เธอใหม่ ทำเป็นว่ารักกันอ่ะ
สิ่งที่เธอทำมันรุนแร
สิ่ง เอามาอยู่ที่ปากเลย
งแกล้งรักให้ใจ
มาอยู่ที่ปาก
ฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ
อยู่ใน
ฉันรู้อยู่ไหน
รู้ไหมว่าเราร้องคำว่านายออกมารู้ไหมอยากจะดูคลิปตัวเองไหม
ไม่อยากรู้เพราะผมรู้
อ่ะถ้ารู้แล้วทำไมไม่แก้ล่ะครูก็ให้ร้องเพื่อให้แก้ครูดึงมาร้องที่เดิมเนี่ยเพื่อให้แก้สั้นๆก็ต้องแก้สิลูก คำว่าในสระอะไร
สระไอเหมือนกัน
สระไอเออแล้วไปร้องอนายทำไมล่ะลูกเอาใหม่อีกทีนึงสิ่งที่เธอใหม่ ทำเป็นว่ารักกัน
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ
คำว่าฉันรู้ถึงเธอจะปิดไม่ชัด ฉันรู้ถึงเธอจะปิดคำว่าถึงเธอต้องชัด
ฉันรู้ถึงเธอจะ ฉันรู้ถึงเธอจะปี
ถึงเธอ ถึงเธอ
ฉันรู้ถึงเธอจะ
แล้วก็คำว่าเขา เขาสระเอา
เขา เขา
ไม่ใช่ขาว ถ้าขาวก็เป็นสระอาอีกแล้ว สันๆก็ไปล่าเป็นสระอาตลอดเลย
เขา เขา
เป็นของเขาจริงๆ
เป็นของเขาจริงๆ
เป็นของเขา
เป็นของเขา
เอาสิ่งที่เธอทำมารุนแรงหน่อย
จริงๆ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
11:30แล้ว
มีเวลา10 นาที เอาสิ่งที่เธอใหม่ เดี๋ยวนะ ทำเป็นว่ารักกัน
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปีดที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา
ฉัน หายใจหายใจ
เพราะฉันทำใจไม่ได้
ร้องให้ลงจังหวะ ที่จะยอมให้เธอจากไป
เป็นของเขาจริงๆ
ฉันเพียง
ต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร
ตรงนี้ต้องขึ้นเสียงสูง ที่ฉันยอมทุกสิ่งสูงเข้าไปอีก เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ขึ้นมาให้สูง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร
เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร
ต้องเสียงนี้ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
<laughs> สู้เปล่า
สู้
สู้ เอาอีกทีหนึ่งนะ เอาตรงคำว่า
ฉันยังต้องการ
เอาฉันเพียงต้องการนะ ฉันเพียงต้องการนะ จากไป เป็นของเขาจริงๆ
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องก นให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
หายใจ
ที่ฉันยอมสิ่ง
หายใจหายใจ
เรื่องจริงไม่เคยยอ
หายใจอีกอ่ะ
มใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
สุดยอด
เดียวนะ
ดีหายใจลูก
ที่ทำอย่างนี้
เออดี
ฉันรู้ดี แต่รักจึงต้องจำทน
หายใจ
ให้เธอมีเขา
ดีมากลูก
คนนั้นทั้งคน ที่อดทน
เออทำลูกคอได้ด้วยเว้ย
เพราะรักตัวเธอนั้นมากมา
หายใจไปอีกอ่ะสิ่ง
สิ่งที่เธอทำมันรุนแร
ต้องหายใจเยอะๆเลยนะตรงนี้อ่ะ
ง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา
เพี้ยนละเพี้ยนละเอาใหม่ ฉันรู้ถึงเธอจะปิดที่ยอมให้เธอ
ยอมให้เธอ หลอกกันเรื่อยมา
มันจะร้องงี้ต่ำแล้วก็สูงแล้วอีกท่อนหนึ่งมาก็ต่ำแล้วก็สูงแล้วอีกท่อนหนึ่งแล้วก็ต่ำแล้วก็สูงอย่างเงี้ยตลอดเลย
ต่ำสูงต่ำสูงต่ำสูง
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงทีนี้สูงแกล้งรักให้ใจฉันเจ็บทีนี้ต่ำเก็บมานานอยู่ในหัวใจทีนี้สูงฉันรู้ถึงเธอจะปิดทีนี้ต่ำที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมาทีนี้สูงอ้าวเพราะฉันทำใจไม่ได้ทีนี้สูงที่จะยอมสูงยาวเลยที่จะยอมให้เธอจากไป
แกล้งรัก เก็บ ฉันรู้ถึงเธอจะ ยอมให้
เป็นของเขาจริงๆฉันสูงอย่างเดียวเลยทีนี้ มันจะร้องต่ำ
ต่ำสูง
สูงสามรอบ
ต่ำสูง
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงอ่ะ
สิ่งที่เธอ
ไม่ลองต่ำก่อนสิ่งที่เธอทำมันรุนแรงสูง
แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ
ต่ำ
เก็บมานานอยู่ในหัวใจ
สูงรอบที่สอง
ฉันรู้ถึงเธอจะปิด
ร้องต่ำ
ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา
สูงรอบสุดท้ายละ
เพราะฉันทำใจไม่ได้
สูงอย่างเดียวเลยทีนี้
ที่จะยอมให้เธอจากไป
ที่ ไปขึ้นเลย
เป็นของเขาจริ
เขาหรือขาวนี่เดี๋ยวโดนจะ
งๆเขา เป็นของเขา
คราวหน้าเดี๋ยวครูเอาไม้มะยมหน้าบ้านครูนะ
จริง
เอามะยมทบกันสองอันเลยแล้วครูก็เอาเชือกผูกอันไหนผิดฟาดเลย ตีก้นเลย
คืออะไรมะยม
ก็มะยมอ่ะลูดใบออกอ่ะ
อร่อยนะ อร่อยนะมะยม
อาจจะโดนตีก้นนะ
ไม่ใช่หมายถึงลูกมันอะ
อร่อยดิ
แต่
ถ้าทำไม่ได้อ่ะครูตีนะคราวหน้า เอออ่ะจะลองให้จบไหมเนี่ย <laughs> ทำหน้าอ่ะร้องปากเปล่าแหละอ่ะฉันรู้ทั้งเธอจะปิดที่ยอมให้เธอ
ยอมให้เธอ หลอกกันเรื่อยมา
หายใจไมโครโฟนอยู่ไหน
เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องกา
อ้าวขึ้น เออ
รให้เธอ
ดีลูก
อยู่กับฉันตรงนี้ นานๆฉันเพียงต้องกา
เออไปอีก
ร ให้เธอ
เออ
อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง
หายใจ
เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรัก
เฮ้ยเฮ้ยขโมยหายใจได้ไงเรื่องจริงไม่เคยยอมใครอ่ะต้องร้องให้หมดลมเดียวกันเดียว
เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร
ขโมยหายใจ
เรื่องจริงไม่เคยยอ
จริงไม่เคยยอมใคร
มใคร ก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
อีกรอบหนึ่งก็เพราะรักก็เพราะรัก
ก็เพราะรักเธอทางหัวใจ
เพี้ยนเพี้ยนก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ
อะไร รักเธอทาง อะไรก็ยอมเธอ
พอตอนจะจบนะต้องร้องแบบหล่อๆ
ก็เพราะรัก
ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
ก็เพราะรักเธอทางหัวใจ
นี่ อ้าวหัวเราะทำไมล่ะก็ไม่หล่อดิเอาไม่ใช่ทำไม่ใช่ให้ทำเล่นตลกนะลูกแต่ว่าให้ร้องจบด้วยเสียงที่มันน่าฟัง
อะไร ก็ยอม
ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ
เสียง ทางหัวใจ อะไร
อะไร
ก็ยอมเธอ
ก็ยอมเธอ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยฆ่าได้ยังไง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเด็กหญิง ซันซันค่ะ
<laughs> จะเป็นเด็กหญิงใช่ไหมจะ
เด็กชาย
เด็กชายอะไร
ภูวิทย์
ภูริศอะไร
ภูวิทย์ซันซัน
ภูวิ ซันซัน โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ